ไม่ทำเรื่องของมัน
แล้วหลวงตาทำได้ไงครับสร้างวัดป่าบรรดาพระอินทร์ด้วยทุน40 บาทเนี่ย
กูก็สร้างกูอยู่ด้วยศรัทธากูไม่ได้มองศรัทธาคนอื่นแล้วกูมองใจกูศรัทธาไหม
อืม
ถ้าใจกูศรัทธาอยู่อย่างเงี้ยถึงมีไม่มีกูก็อยู่ได้ นะ
อืม
จำไว้กูไม่ได้สนใจตัวนั้นเลยใครจะหนีจากกูไปก็ไปอ่ะกูบวชมากูอยู่คนเดียวได้
อืมอืม
นะจำไหม มา เข้าใจไหม
ครับ
ทำไมกูจะอยู่คนเดียวไม่ได้กูขุดมันกินก็ได้ จะเป็นไรไป จริง
คือตอนนั้นด้วยใจแบบหลวงตาเงินไม่มีอะไรไม่มีแล้วจะสร้างกุฏิเนี่ย
กูเป็นอย่างนี้จริงๆ นะกูก็ทำของกูได้อ่ะ
อืม
กูจะไปคิดอะไรมาก
อ่าฮะ
จริงไหม
ครับ
เออทำแบบไม่คิดอะเนาะ
โอ้ไม่รู้กูก็ไม่คิดจริงๆ <laughs> เอามา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆกูไม่รู้จะตอบยังไงแต่ว่ากูว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐขนาดนี้
อืม
คนเรากลับมาย่ำยีด้วยนักบวชที่มาบวชในศาสนานี่มันจะบาปจะกรรมขนาดไหนอะเนาะ
อืม
อืม
มันก็เกินอยู่นะกูว่าทุกวันนี้ฮะ พวกนี้อเวจีนรกมันไม่เข้าใจหรอก
โอ
ครับ
้
จำไว้ นะ อเวจีนรก ไม่มีทางอะหนักหนักมากนะ หนักมากๆน่าสงสารนะ
เขาทำไมมุก
เปรตมันอยู่กับวัดนี่แหละ
เออ
นะ ตัวเองเป็นเปรตยังชวนวิยาวัจกรเป็นเปรตไปด้วยนะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ดูดิมันทำลายเป็นวงกว้างทำลายตัวเขาเองนะทำลาย
เออเขาไม่รู้ตัวเลยเนาะ
ไม่รู้หรอก
เออ
นะ แล้วมึงจะเอามาทำหาอะไรล่ะ
อืม
ฮะกูถามหน่อย มึงเป็นพระเนี่ยมึงจะเอามาทำไมมากมาย
อืม
ฮะ จริงไหม โอ้ยกูเห็นทุกวันนี้นะ
เผื่อหลวงตาเผื่อว่าสักวันหนึ่ง
เพื่อทำไมอ่ะ มึงไม่เชื่อเรื่องกรรมไงกูไม่ได้เผื่ออะไรแล้วกูเนี่ย
อืม
จริงกูก็อยู่ของกูไปวันๆนี่มีไม่มีก็ช่างมันใครอย่างนี้จากกูไปไม่ศรัทธากูก็ศรัทธาของกูอยู่ดี
อืม
กูยังพูดเลยว่าคนทั้งโลกจะไม่ศรัทธาศาสนากูเหลือกูคนเดียวกูก็จะเป็นคนสุดท้าย
อืม
กูไม่สนใจหรอกนะ สำหรับกูเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
นะใครจะว่าศรัทธาไม่ศรัทธาเสื่อมศรัทธาตามสบาย
อืม
นะ ให้มันเหลือกูคนเดียวกูก็จะอยู่ของกูเนี่ยคนอื่นไปนับถืออย่างอื่นก็ไปเถอะ
ครับ
อืม
นะ จริงไหมดีไม่วุ่นวายกูจะได้พักผ่อนเยอะๆนะไม่มีกินกูก็จะหาขุดมันขุดหนูกินของกูอยู่นะจริงไหมไม่ได้เดือดร้อนหรอกจริงๆกูไม่สนใจหรอก
เออ อ๋อเราเชื่อเรื่องกรรมของเราเนาะ
โอ้ยนะ
เออ
อย่างน้อยกูก็มีคุณเผ่าอยู่กูจะไปกลัวอะไรจริงไหมล่ะ
<laughs> สบายเออ
จริงไหม ฮะ
ครับ มี
เพราะฉะนั้นพระที่บวชมาต้องปฏิบัติอย่างเดียวนะหลวงตา
ปฏิบัติอย่างเดียว
แล้วเรียนหนังสือได้ไหมหลวงตา
เรียนไปทำไมถ้าไม่อยากเรียนหนังสือมันก็สึกไปเรียนเลย
เออ
อืม
จริง
เอา
ให้มันแยกออกไปเลย
ก็เรียนก่อนปฏิบัติได้ไหม
เรียน ไปเลยเรียนให้มันจบปริญญาเก้าประโยคมึงค่อยบวชก็ได้ นะ
อ๋อครับ
ถ้ามึงอยากเรียนจริง นะ ตั้งอยู่ในมหาลัยนี่เรียนไปเลยให้เรียนฟรีไปเลย
เออ
ฮะ
อืม
จริงไหม
เออแยกไปอย่างนั้นเลยเนาะ
แยกไปเลยไม่ต้อง
เออ
<laughs> จ้ะ
เข้าท่าดีแค่นี้
อ๋อเออใช่
เออ
ถ้ามึงอยากช่วยโรคเอดส์มึงก็ไม่ต้องไปบวชหรอกมึงก็ไปตั้งโรงพยาบาลชวนพวกกลุ่มมึงเรียกอะไรกันไปเลยไม่ต้องเอาเป็นพระ
เอ้าการเป็นพระมันดูขลังกว่านั่น
โอ้มันแอบแฝง
อ๋อ
มันเสียไงมันเสียศาสนามันเสียองค์กรเขา
มันไม่ใช่เจตนาของพระเจ้าเนาะ
โอ้ ยเศร้าไม่มีหรอกความเมตตาแบบเนี้ย
เออ
นะ
อืม
มันเมตตากิเลสมันเป็นปุ๋ยอย่างดีใส่กิเลสอะ
โอ้
จำไว้
ครับ
มึงอยากช่วยมึงก็ต้องแยกแยะ
อืม
เห็นไหมอย่าง บินบรรลือฤทธิ์อย่างนั้นมันก็ต้องช่วยของมันมันก็ยังช่วยของมันได้อยู่
ครับ อืม
จริงไหม
ครับ
อืม
เออ ทำไมมึงต้องมาบวชด้วยมึงมาบวชมึงก็ต้องปฏิบัติสิ
อืม
จริงไหม มันค่อยถูกต้องมันค่อยทำสมมุติสงฆ์ให้สมบูรณ์
เออ
ในสมมุตินั้นจริงไหมล่ะ
ครับ
ถ้าอยากเรียนมันก็มันต้องมาบวชมันก็เรียนไปมันจบแล้วมึงอยากบวชสักเมื่อไหร่ก็ค่อยบวชเรียนจบค่อยบวชก็ได้
อืม
จริงไหมทำไมต้องมาบวชเรียนด้วยจริงไหมล่ะ
อืม
มันมั่วเดี๋ยวนี้ ฮะจริงไหม จำไว้ไม่รู้จะเรียนไปทำไมบางคน จบปริญญาโทปริญญาเอกแล้วจะมาเรียนนักธรรมอยู่เริ่มต้นใหม่แก่จะตายแล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องรีบปฏิบัติขนขวายนะ
อืม
อย่าให้มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เข้าใจไหม
อ้าวหลวงตาแล้วศึกษาไปเนี่ยมันไม่ดีต่อการปฏิบัติเหรอครับ
มันดีหมดเลยแหละอยากให้ศึกษานั่นแหละเป็นโยมนะเป็นชาวพุทธเราศึกษาก่อนศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาอะไรก่อนนะ
อ๋ออยากให้มาบวชอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เหมือนจะไปทำบุญทำอะไรก็ตามมันหน้าที่ของชาวพุทธเราต้องรู้เรื่องของตัวเองก่อน
อืม
ฮะจริงไหมอันไหนควรทานอันไหนควรทำมันค่อยรู้
อ๋อศึกษาตัวเอง
ไม่ใช่มั่วกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
นะ กูไม่อยากพูดคนจะป่วยยังไงก็ป่วยไปเถอะ
อืม
กูไม่ได้สนใจหรอกกูก็ทำได้แค่กูว่ากูไปเห็นกูอย่างหมาเป็นขี้เลื้อนกูไปเห็นกูก็ไปจ้างเขาฉีดยาให้กูก็ไม่ได้มาเลี้ยงนะ
อ๋อ
อืม
นะจริงกูรักษาหายแล้วก็เรื่องของมัน ถ้าไปเจอพบเจอก็ช่วย
เออตามเหตุไปเนาะ
นะ ไม่ใช่ห่อมาวัดกู
<laughs>
กูไม่เอา นะ เรื่องของหมาก็มันเรื่องของหมาไป จริงไหม
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีเมตตาเนี่ยมันมีเมตตาหมดแล้วแหละแต่ว่าต้องเมตตาแบบว่าให้มันถูกต้องด้วย
เออ
อืม
ให้มีขอบเขตอยู่
จริงไหมล่ะ มันมีขอบเขตของความเมตตาบางทีความเมตตาความใจอ่อนของเราเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
ฮะ ชาวพุทธเราไม่รู้ไง มันก็เลยตกเป็น
เป็นเหยื่อ
ไม่ใช่เป็นเหยื่อหรอกมันไปส่งเสริมเลยซ้ำไปนั่นนะ
เออ
จริงไหม
ครับ
โอ้โห